ประวัติและความสำคัญของการขยายพันธุ์พืช ประวัติความเป็นมาของการขยายพันธุ์พืช อาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่สำคัญ และเป็นอาชีพหลักของคนไทยที่ได้ทำกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การขยายพันธุ์พืชเป็นการเพิ่มจำนวนต้นพืชด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งจากเมล็ด หรือส่วนต่างๆของต้นพืช เพื่อนำไปปลูกหรือใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆ การขยายพันธุ์พืชเกิดจากการที่มนุษย์สังเกตและเลียนแบบการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ แล้วจึงพัฒนาหาวิธีการใหม่ๆ สามารถทำการขยายพันธุ์พืชชนิดต่างๆ ที่ไม่สามารถทำได้สำเร็จด้วยวิธีง่ายๆ จนได้ต้นพืชใหม่ที่มีลักษณะดีเหมือนเดิม การขยายพันธุ์พืชจึงหมายถึงกระบวนการที่ทำให้เกิดการเพิ่มปริมาณต้นพืชให้มากขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำรงสายพันธุ์พืชชนิดต่างๆ ไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ เป็นการกระจายพันธุ์พืชดี เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิต ทั้งนี้รวมถึงการผลิตต้นทุนพันธุ์พืชชนิดต่างๆ เป็นการค้าด้วย การขยายพันธุ์พืชมีความสำคัญหลายด้าน ทั้งด้านต่อมนุษย์ ต่อประเทศ ต่ออาชีพ ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เกิดคุณค่ามากยิ่งขึ้น